สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมากล่าวถึงนะครับ การจัดการความรู้นะครับเกี่ยวกับ ดอกลำโพงนะครับว่า เราจะตั้ง crossover ยังไง เพื่อรักษาดอกลำโพงนะครับไม่ให้ขาดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับในการตั้งความถี่ crossover นะครับมันยังมีอยู่นะครับคนเล่นเครื่องเสียงแล้วก็ ดอกขาดโดยที่ไม่อุบัติเหตุทางไฟนะครับแต่เป็นจากการตั้ง ค่าแอมป์ค่าคอร์สค่าต่างๆเนี่ยไม่แมทกันนะครับ วันนี้เรามาศึกษาการตั้ง cross นะครับผมมี cross อนาล็อก อ่า สอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล นะครับเป็น cross สองทางสามทางสี่ทางก็ได้นะครับ และก็อีกตัวหนึ่งเป็น cross ดิจิตอลนะครับ คือตัวนี้นะครับเป็น cross ดิจิตอล สองหกศูนย์นะครับรหัสสองหกศูนย์นะครับ เราจะมาดูวิธีการตั้งกันค่ากันนะครับ ให้มัน match กับลำโพงวันนี้ผมมีลำโพงมาให้ดูสองตัวนะครับอ่านี่ ตัวนี้ก็คือลำโพง sub bass สิบแปดนิ้วนะครับน่าจะเป็นค่าย ธาดานะครับโครงหล่อสิบแปดนิ้วทำไมต้องให้ดูลำโพงด้วยนะครับ มีเหตุผลนะครับมีเหตุผล ก็ตัวนี้ก็เป็นสิบห้านิ้ว S นะครับรหัส
สามร้อยนะครับ
สามร้อย เอส อันนี้เหตุผลตรงไหนนะครับจะเน้นที่ความถี่นะครับทำไมเราต้องดูความถี่ในการซื้อลำโพง อ่าเมื่อซื้อลำโพงแล้วเราต้องรู้ความถี่ของมันนะครับ ว่าอ่า มันรับ บางคนดูกำลังวัตต์อย่างเดียวนะครับดูวัตต์อย่างเดียวรองรับได้เท่าไหร่แต่ จุดสำคัญในการตั้งเวลาเราตั้งเครื่องเสียงคือความถี่นะครับ ความถี่ตัวนี้นะครับอยู่ที่สามสิบเฮิรตซ์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิรตซ์นะครับหรือมันจะเขียนเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับตามรายการนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับความถี่สามสิบถึง หนึ่งจุดแปด เค เอช นะครับ โอห์ม สำหรับตัวนี้นะครับความถี่นะครับ เขาเขียนไว้นะครับ ความถี่ของเขามาดูกันความถี่ของเขานะครับ อยู่ที่ สี่สิบถึง สองพัน เฮิรตซ์นะครับ สี่สิบถึง สองพัน เฮิรตซ์ นั่นหมายถึงดอกนี้สามารถที่จะไป ทำเป็นดอกเสียงกลางได้นะครับทีนี้มาดูการตั้งค่า คอร์สนะครับอ่าเรามีคอร์สสองตัว อ่ามาดูใกล้ๆนะครับ เห็นเห็นชัดเจนไหมครับ เรามาดูที่คอร์ส มาดูที่ cross นะครับ สองแถวนะครับ อันนี้ cross สี่ทางสามทางเนี่ยมันจะมีสองแถวนะครับ ล่างเป็นสเตอริโอบนเป็น mono ก็ได้นะครับ mono ล่างเป็นสเตอริโอตามที่สัญลักษณ์เขามีให้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับแต่ละปุ่ม ปุ่ม แรกเลยนะครับคือ gain นะครับ สัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้านะครับให้ตั้งไปที่ ศูนย์นะครับ มาตรฐานคือศูนย์นะครับ ศูนย์เดซิเบลนะครับศูนย์เดซิเบลนะครับค่าของมันคือเดซิเบลนะครับ ปุ่มแรกคือตั้งเบสนะครับเบสนะครับอนาล็อกตัวนี้ตั้งได้ตั้งแต่ สี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับจนถึง เก้าร้อยหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ส่วนมาก เสียงเบสจะนุ่มนวล และก็ เบสสะอาดนะครับ มันจะอยู่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ บางคนบอกว่าตั้งไปเลยหนึ่งร้อยสี่สิบนะ มันก็จะมีเสียงนะเสียงกลางออกมานะครับ เอาไว้ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือคนที่ ชอบนุ่มนะครับ เบสล้วนๆนะครับ คือตั้งได้ตั้งแต่เก้าสิบนะครับ นะตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงเก้าสิบนะครับ เอาพุทของมันนะครับ เราจะปล่อยเสียงออกเท่าไหร่ ส่วนมากจะนิยมตั้งไว้ที่ลบสิบเดซิเบลนะครับ ลบสิบเดซิเบลนะครับ หรือ ถ้าเพิ่มขึ้นไปอีกก็ เดี๋ยวหมาจะหอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะเพิ่มยังไงก็ จะเป็นลบแปดลบหกลบเจ็ดก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แต่มาตรฐานก็ตั้งไว้ที่ตรงกลางนี้นะครับ สิบสองนาฬิกานะครับ แต่ถ้าจะให้เสียงมันแข็งขึ้นหรือไกลพุ่งไปไกลก็เพิ่มให้มันเป็น mid low ขึ้นมานะครับ เสียง เสียงเบสก็จะเบาลงแต่ สัญญาณจะไปพุ่งไปไกลขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ดึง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 มาหน้าเวที ปัจจุบันนี้คนนิยมใช้ดอกสิบแปดนะครับ คนที่ มีตังนะครับ ซื้อมาฟังเองที่บ้านบางคนเล่นสี่ดอกเลยนะครับ ฟังกินเหล้าสบายสบายตึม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 เนี่ยมาให้เสียงไปไกลรบกวนชาวบ้านก็ลดไว้ที่แปดสิบ นะครับ ไม่ถึงร้อยเลยนะครับ ก็เช่นกันนะครับ ทีนี้ มาดูคอร์สดิจิตอลคอร์สดิจิตอลนี่ปรับง่าย ปรับง่ายกว่านะครับ ตัวสลูทนะครับ ทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ อันนี้คือค่าเบสนะครับ อันนี้คือค่ากลางแหลมนี่เป็นที่สองทางผมตั้งไว้สองทางนะครับ อันนี้คือค่าเบสนะครับ ดูตัวต่ำนะครับ มันสามารถที่จะปรับได้ลงถึง สิบเก้า เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ ดี บี เอ็กซ์ สองหกศูนย์ นะครับ สามารถที่จะเริ่มได้ตั้งแต่ ยี่สิบ แต่ เมื่อ ลำโพงของเรามันรับได้ตั้งแต่ สามสิบ เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะใช้ ยี่สิบ นะครับ มันจะไปบังคับลำโพงเปล่าๆ แล้วก็เลื่อนเข้ามานะครับ เริ่มที่ ยี่สิบห้า หรือเอาตามดอกลำโพงเลย สเปคลำโพงนะครับ เริ่มที่ สามสิบ หรือเผื่อไว้หน่อยคือ สิบ ยี่สิบเก้า นะครับ ทีนี้เราก็ มาดูหางมันนะครับ หางมัน อ่า เกณฑ์ตัวนี้คือ ตัวนี้คือเกณฑ์นะครับ มาตรฐานไว้ที่ ศูนย์ เดซิเบลนะครับ ศูนย์ เดซิเบล เกณฑ์นี้เราปรับมาตรฐานไว้ตลอดเลยนะครับ อ่า แล้วก็มาดูหางมันนะครับ นี่ นี่ตั้งหางมันนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ เก้าสิบหก นะครับ เก้าสิบหก ซึ่งมันยังรับได้อยู่นะครับ มันรับได้ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด เค นะครับ มันก็เป็นเสียงกลางได้ แต่เราจะ ตั้งไว้ที่เสียงนุ่มนวลนะครับ เก้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสอง หรือ ใครอยากจะ ให้มันออกไปไกลหน่อยก็ปรับไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ มันก็จะ ไปอย่างนี้นะครับ ดูตัวทางซ้ายมือนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน คนที่ชอบความนุ่มนวลนะครับ แขกไม่เยอะนะครับ เสียงไม่รบกวนโสตประสาทมากมายก็ตั้งไว้ที่ เก้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสอง นะครับ นี่ แล้วก็กดโอเคไว้เลยนะครับ อันนี้คือคอร์สดิจิตอลนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะมาพูดถึง การปรับเสียงกลางนะครับ ทีนี้ตัวที่สองนี่คือ อันนี้นะครับ Mid High นะครับ คือการปรับเสียงกลางนะครับ ซูมให้เห็นชัดๆนะครับ เสียงกลางนะครับ ตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ มาที่ เจ็ดร้อย เฮิรตซ์ มาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เฮิรตซ์ มาที่ สองพันสี่ร้อย เฮิรตซ์ และไป สิ้นสุดที่ เก้าพันหกร้อย เฮิรตซ์นะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันมืด แสงแล้วก็ไม่ค่อยดีนะครับ อุปกรณ์เรายังไม่เยอะนะยังไม่มีเงินซื้อนะครับ เล่นเครื่องเสียงเริ่มต้นมันก็ต้องเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ทีนี้การปรับให้เหมาะสมเราจะต้องดูที่ไหน มาดูที่ลำโพงครับ เมื่อเราซื้อลำโพงตัวนี้ในลำโพงนะครับ มันจะมี อ่า เราเห็นค่ามันนะครับ อ่า power สี่ร้อย วัตต์นะครับ แต่ความถี่ไม่ได้บอกนะครับ เราต้องไปดูสเปคของมัน เมื่อเราซื้อลำโพงมาแล้วมันต้องดูสเปคของมันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดสเปคให้ดูนะครับ สเปคของมันก็คือ หกสิบ ถึง สี่เค นะครับ หกสิบ ถึง สี่พัน นะครับ สี่พัน นะครับ ส่วนมากลำโพงเสียงกลางเนี่ย มาตรฐานอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ แต่ตัวนี้ขับข้อมอ่า ออกไปถึง สี่พัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ดินสอผมชี้นี่นะครับ ทีนี้การปรับดอกกลางดอกนี้นะครับ ปรับได้ถึง สี่เค นะครับ ต้องดูตัวเลขนะครับ สามจุดห้า นะครับ สี่เค นะครับ มา สามจุดห้า แล้วก็จะมา หก เลยนะครับ หกจุดสาม หกจุดแปด อ่า เราต้องดูให้ดีนะครับ อย่าปรับเกินนี้นะครับ ถ้าปรับเกินนี้เสียงแหลมมันผสมมากนะครับ มันก็จะเป็นอันตรายนะครับ เป็นอันตรายต่อดอกเหมือนกันนะครับ มาตรฐานปรับไว้ไม่ควรเกิน สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย ดูให้ดีนะครับ ไม่ควรจะปรับเกิน สามพันห้าร้อย อ่า ซูมให้เห็นชัดๆแล้วนะครับ สามพันห้าร้อย คือตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือ อ่า อันนี้ใสปิ๊งเลยนะครับ อ่า ใสปิ๊งเลยนะครับ อ่า ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย ถึง สามพันห้าร้อย เนี่ย อันนี้คือเสียงกลางนะครับ เสร็จแล้วการควบคุมเสียงด้วยนี่นะครับ มันก็จะมี volume ของมันนะครับ volume นี่ ก็เริ่มต้นจากเบาๆนะครับ มาที่ลบสามสิบนะครับ เริ่มต้นจากอัลฟานะครับ ค่อยๆเร่งขึ้นมานะครับ ที่ power amp นะครับ ทั้งเบสทั้งกลางนะครับ จะปรับไว้เต็มที่เลยนะครับ ให้มันขับของมันเต็มที่นะครับ เราก็มาควบคุมพวกนี้เอานะครับ แล้วก็ไปที่ควบคุมที่มิกเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ มิกเซอร์เป็น master นะครับ ตัวนี้ปรับมาตรฐานไว้แล้วก็ถ้าได้ที่แล้วก็หยุดเลยนะครับ หรือบางท่านก็จะตั้งไว้ที่ สามสิบ สี่สิบ อ่า สามสิบ หรือประมาณยี่สิบนะครับ ประมาณยี่สิบ หรือสิบเท่ากันกับเบสครับ หรือสิบเท่ากันกับเบส นี่ครับเสียงกลางนะครับ ทีนี้เรามาดู mix ดิจิตอลครับ นี่ตอนนี้ผมเรียกเป็นช่องสามทางเลยนะครับ หนึ่ง สอง เป็นกลางแหลม อ่า เป็นเสียงแหลมนะครับ สาม สี่ เป็นเสียงกลางนะครับ อันนี้เสียงกลางตัวนี้ อ่า ห้า หก เป็นเบส เบสนี่ อันนี้คือเบสเมื่อกี้นี่นะครับ เราตั้งไว้แล้ว ทีนี้เรามาตั้งเสียงกลางนะครับ เสียงกลางนะครับ ก็คือช่วงที่อ่าทึบเส้นทึบนี่นะครับ เส้นทึบนี่ เราเริ่มต้นจากความถี่ที่มันรับได้เมื่อกี้คือ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ หกสิบ เฮิรตซ์ แต่ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วนะครับ เราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับ ต่อจากเบสนะครับ เมื่อกี้เบสเราก็ตั้งถึง หนึ่งร้อยสอง นะครับ เราก็ต่อจากเบสเลยนะครับ ยาวมานะครับ อ่า next มานะครับ เกณฑ์นะครับ เกณฑ์ตั้งไว้ที่ศูนย์นะครับ มาตรฐานศูนย์นะครับ จำให้ดีนะครับ อ่า หางมันนะครับ มาดูนะครับ อ่า ลำโพงเมื่อกี้นี่นะครับ มาดูที่นี่นะครับ เราตั้งหางมันอยู่ที่ สามจุดศูนย์ สามจุดหนึ่ง สามจุดห้าหก นะครับเนี่ย สามจุดห้าหก เนี่ยนะครับ มาตรฐานของเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ หรือเราจะลดลงมาที่ ถ้าเสียงมันแจ๊ดไปเราก็จะลดลงมาที่ สองจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ สองจุดสี่ สองจุดห้า ตอนนี้เมื่อลำโพงท่านติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ลองจูนดูนะครับ เสียงที่ท่านสนอหูนะครับ ส่วนความชันนะครับ ความชันของสลูทเนี่ยตั้งไว้ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ค่า บี เอ็ม นะครับ ไว้ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ มาตรฐาน ตัวนี้ก็มาที่ตั้งไว้ที่ สองจุดสี่ สองจุดหก หรือจะตั้งไปเต็มที่ที่ลำโพงดอกลำโพงรับได้นะครับ แต่ไม่ควรจะเต็มสี่เลยนะครับ ควรจะลดลงมาสัก ห้าสิบ นะครับ เอาไว้ที่ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า นี่นะครับ มาตรฐานนี่นะครับ ความเหมาะสมของมันนะครับ สุดท้ายนะครับเมื่อ low mid ตั้งเสร็จนะครับ เสียง sub bass เสียงกลางตั้งความถี่เสร็จแล้วนะครับ ตั้ง gain เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายก็คือเสียง high นะครับ เสียง high คือเสียงแหลมนั่นเองนะครับ High output นะครับ High output เนี่ยนะครับ ไม่มีความถี่ควบคุมนะครับในคอร์สอนาล็อกนะครับ เราก็เริ่มตั้งระดับเสียงเลยนะครับ ตั้งแต่เดซิเบลนะครับ ไล่มาที่ สามสิบ เดซิเบล ไปจนถึง จะไปตั้งไว้ที่ สิบ เดซิเบลนะครับ เหมือนกันนะครับ ระดับเสียงออกส่วนมากเราจะตั้งไว้ที่ สิบ เดซิเบลนะครับ หรือถ้ามันจี๊ดไปก็ลดลงก็ได้นะครับ ลดลงก็ได้นะครับ ทีนี้ อันนี้คือคอร์สอนาล็อกนะครับ จะไม่มีความถี่ควบบอกนะครับ จะเป็นความถี่อัตโนมัติ automatic นะครับ ที่โรงงานตั้งให้นะครับ เราจะตั้งได้ สองตัวนะครับ ก็คือความถี่เบส ความถี่กลางนะครับ จำไว้นะครับ ดูสเปคลำโพงก่อน แล้วค่อยมาปรับความถี่ โดยควบคุมไม่ให้เกิน เกินขีดความสามารถของลำโพงนะครับ ถ้าเกินขีดความสามารถลำโพงไปแล้ว เสียงมันก็จะลำโพงจะเกิดอันตรายต่อลำโพงนะครับ คือ power กำลังออกไปเยอะเกินมันก็นะครับ มันจะออกไปเยอะตามความถี่นะครับ ความถี่ยิ่งสูงยิ่งนะครับกำลังขับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันตรายต่อลำโพงนะครับ จะเห็นว่าลำโพงเสียงกลาง บางคนเนี่ยขาดบ่อยๆนะครับ จนถึงร้องเพลงเลยนะครับทำไมถึงขาดบ่อยๆนะครับ เสียงแหลมมาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเองอ่ะ บางคนพกหัวแรงไป ไปด้วยนะครับ ออกงาน อันนี้คือมือใหม่นะครับ ไม่ใช่มือสมัยใหม่ใช้คอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ พวกนี้เขาไม่สนใจหรอกครับ คอมพิวเตอร์ตั้งแต่มิกเซอร์มาแล้วนะครับ มิกเซอร์ cross เป็นคอมพิวเตอร์หมด ตั้งนั่งคีย์อย่างเดียวนะครับ จูนลำโพงเรียบร้อย แต่มืออย่างเราเนี่ยครับลำโพงหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย เราต้องใช้ตัวนี้นะครับ เราไม่ใช่ลำโพงหลักล้าน ทีนี้มาตาดูการตั้งเสียงแหลมที่คอร์สดิจิตอลกันบ้าง ดูกันให้ชัดๆนะครับ คอร์สดิจิตอลคือหมายเลขหนึ่งกับสองนะครับ เสียงแหลมผมนี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราจะตั้งมาดูการตั้งค่านะครับ ก่อนที่เราจะตั้งเราไปดูสเปคลำโพงก่อนนะครับ ลำโพง tweeter เราใช้แหลม ผมจะให้ดูที่แหลมปากจรวดนะครับแหลมปากจรวด มาดูสเปคมัน power เจ็ดสิบห้า วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ sensitivity ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เดซิเบลนะครับโอ้อันนี้หมาหอนแล้วนะครับ จี๊ดจัดนะครับเสียงซิกซิกนะครับ Frequency range นี่ครับอันนี้สำคัญ Frequency range สามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เราก็จะมาตั้งตัวนี้นะครับ สามพันห้าร้อย นั่นก็คือเราก็จะตั้งต่อจากเสียงกลางในเมื่อเสียงกลางของเรานะครับ เสียงกลางของเราตั้งไว้ที่ สามพันห้าร้อย นะครับสูงสุด เสียงแหลมก็จะมาต่อจากเสียงกลางนะครับ ถ้าเกิดเอาแหลม สเปคของเรา สามพันห้าร้อย ไปตั้งอมกลางนะครับ เสียงเบสเสียงกลางมันจะเข้ามานะครับ เราเพราะเราไม่รู้ว่าคาปาของเราเนี่ยครับที่ป้องกันลำโพงเราเนี่ย หรือว่าวงจร network เรานี่มีความถี่เท่าไหร่นะครับเพราะเราเป็นมือใหม่นะครับมีความถี่เท่าไหร่ฉะนั้นเราต้องมาตั้งคอร์สให้มันได้ตามสเปคของลำโพงนะครับ ดูตัวล่างนะครับตัวล่างอ่าหมุนไปดูก่อนสิ นี่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดหก ไล่ไปเรื่อยๆนะครับสเปคลำโพงของเราเริ่มต้นที่ สามจุดห้า นะครับ ไกลนะครับไปไป สองจุดเจ็ด สองจุดสามจุดศูนย์ เอาใกล้แล้วใกล้แล้วไปที่ สามจุดสี่ อ่า สามจุดห้า เราก็เอาไปที่ สามจุดสี่ นะครับหรือให้มันอมนิดๆก็ได้นะครับ สามจุดสาม สามจุดสี่ อันนี้ สามจุดห้าหก อ่าผมตั้งไว้ที่ สามจุดห้าหก พอดีนะครับ ความชันตัวนี้มันยังเป็น สิบแปด อยู่นะครับ ตั้งความชันไว้ที่ ยี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับจะเห็นว่าเสียงกลางมันก็จะมากินเสียงแหลมนิดๆนะครับไม่เป็นไร เสียงแหลมเราก็ต่อจากเสียงกลางเลยแต่ ต่อไปนี้เราก็จะได้กลางที่สะอาดใสขาวนะครับ พูด เวลาพูดบนเวทีนะครับเสียงคนพูดนี่จะไม่มีเสียงแหลมออกเลย ไม่มีเสียงเบสไม่มีเสียงแหลมออกพูดแบบโห ร้อยโต๊ะนี่ฟังชัดเจนนะครับอันนี้คือแต่ถ้าใครชอบให้มัน เสียบแหลมเข้าไปนะครับ เราก็ ลด ลด ลดนะครับ ถ้าใครชอบ ให้มันมีเสียงจิ๊ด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 ออกมาหน่อยลดลงมานิดนึงนะครับ แต่สเปคมันอยู่ที่ เราก็ สามพันห้าร้อย ก็ อย่าลืมนะครับ รักสเปคนะครับ ถ้าเราไม่รักสเปค แหลมเราจะขาดนะครับ เราจะขาด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเสียงแหลมนี่ทุกคนหลายๆคนก็จะ save ด้วยตัว C อยู่แล้วนะครับ เอา C ไปคร่อมเพราะว่าให้มัน กักเสียงมึงอย่าไปนะเสียงกลางอย่าไปนะให้ออกซิกอย่างเดียว ทีนี้มาดูที่ปลายมันนะครับ ปลายมันนะครับ กด next ไป เกณฑ์ เกณฑ์เสียงแหลมก็ปรับไปที่ มาตรฐานโลกของเรานะครับ มาตรฐานของเราอยู่ที่ไหน มาตรฐานของเราอยู่ที่ศูนย์เดซิเบลนะครับ ตั้งไว้ที่ศูนย์ให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ เกณฑ์นี่คือ Input นะครับ ครับ สิบสี่ เค อ่า สิบห้า เค เราก็ปรับไปที่ สิบห้า เค นะครับ ตัวนี้ปรับได้ถึง ยี่สิบเก้า เค นะครับ สำหรับลำโพงที่รองรับได้ ถึง อ่า สิบเก้า เค นะครับ พูดผิด สิบเก้า เค ครับ ลำโพงที่รองรับเสียงแหลมได้ นะครับ แต่ตัวนี้ลำโพงดอกนี้มันรับได้แค่ สิบห้า เค เราก็ปรับไว้ที่ สิบห้า นะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านซื้อลำโพงพยายามซื้อลำโพงยี่ห้อเดียวกันนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ พอปรับทีเดียวมันจะต้องไม่ได้จูนนะครับ ทีนี้เครื่องเสียงสมัยนี้นะครับ ถ้าเกิด เราใช้คละกันมากๆนะครับ คุณจะต้องไปจูนนะครับ อาร์ ที เอ นะครับ ใช้ไมค์ อาร์ ที เอ จูนอีก ทีนี้เราไปเครื่องเสียงบ้านนอกเนี่ย เราจะ ไม่อยากให้มันดังอย่างเดียว เราจะให้ดังเพราะเราต้องปรับตามสเปคลำโพง แล้วก็ลำโพงเราจะ ไม่ขาดง่ายนะครับ ถ้าขาดเราก็จะต้องวิ่งเข้าเมืองอีกไกลนะครับ เราเครื่องเสียงบ้านนอกนะมันไกล <laughs> นะครับ จบการ ทำการจัดการความรู้ของเราวันนี้นะครับนะครับ คือการตั้งค่าลำโพง ตั้ง crossover ให้แมทกับลำโพงนะครับ ให้แมทกับลำโพง นะครับ วันนี้เรามาตั้งให้ดูทั้ง cross อนาล็อกและครอสดิจิตอลนะครับ สำหรับลำโพงของเรานะครับ ซึ่งซื้อมามันก็ไม่ถูกนะครับ ค่อนข้างจะแพง ถ้าเล่นของไม่แพง มันก็เสียงไม่ดี มันก็ตั้งยากนะครับ ถ้าเล่นเสียงของกลางๆ อันนี้ยกระดับขึ้นมาหน่อยนะครับ ยกระดับขึ้นมาหน่อย ก็ถือว่าเป็นเกรดมาตรฐานแล้วตอนนี้ ตัวนี้ก็เป็นเกรดมาตรฐานแล้วนะครับ สิบแปด ดอกนี้ อ่าของผมก็ใช้อยู่ สิบสอง ดอกนะครับ เวทีขนาดกลางของผม อ่าไม่มีปัญญาเล่นหลักล้านกับเขา อ่าหลักแสนแล้วก็โอ้โหเหงื่อแทบตกนะครับ ยิ่งมาเจอโควิดอีกก็เศร้ากันแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ